นี่นะครับสภาพหมายครับเป็น แม่น้ำท่าจีนนะครับ ไม่เคยมานะครับเป็นหมายมาแบบเฉพาะกิจแบบเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้มีพวกกันเขาชวนมากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี big fish หรือเปล่าเบ็ดก็เหมือนเดิมนะครับสองคันเหมือนเดิมเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ มีอยู่แค่2คันนี่นะครับเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ ว่า2คันนี้จะพอจะได้กับข้าวนะครับ หรือจะมี big fish มาให้ทุกท่านได้ชมหรือเปล่า ฝั่งนู้นไม่ใช่วัดนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเขาว่าเป็นโรงแรมนะครับ เป็น รีสอร์ทนะครับรีสอร์ท5ดาวนะครับ ไม่ใช่วัดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าตกปลาหน้าวัดอีก <laughs> เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีนาทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้พบกับผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้มาออกหมายเฉพาะกิจนะครับ มาหมายแบบเร่งด่วน ก็คือมาตกที่แม่น้ำท่าจีนนะครับ ไม่เคยมานะครับ พอดี มีพวกกันนะครับนานาทุกในกลุ่มตกปลาก็ชวนมานะครับ ก็เลยออกมาลองด้วยเบ็ด2คันเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เอาเหยื่อมาเยอะหน่อยก็คือ มีเหยื่อไส้เดือนนะครับ แล้วก็เหยื่อขนมปังที่จะตกแบบร้อยมาลัยแล้วก็เหยื่อตะกร้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับหลายๆอย่างดูเพราะไม่เคยมาตกแม่น้ำท่าจีนครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าจะเป็นปลายังไงบ้างก็ไม่เคยมาเลยเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังไงกันนะครับ ก็ฝากนาๆนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้วัตถุดิบได้กับข้าวกลับบ้านกันหรือเปล่านะครับ ตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊กครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ2คัน แล้วก็อีกคันเล็กก็หย่อนๆทิ้งๆไว้นะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือน แล้วก็ลอยแบบมาลัย1คัน แล้วก็เป็นตะกร้อนะอีก1คัน ก็ยังเงียบ <laughs> ยังเงียบอยู่ ไม่รู้ว่าจะแห้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง กับหมายใหม่นะครับ หมายใหม่ที่มาเปิดตลาดใหม่ <laughs> เดี๋ยวติดตามมาดูครับ ทำเลสวยเลยนะครับดูนะครับโอ้โหหมายสวยมากเลย มีปลาขึ้นดีด้วยครับเป็นช็อกเกอร์ เห็นช็อกเกอร์ขึ้นแป๊บๆ <laughs> เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ก็ บอกเลยว่าเงียบนะครับ ไส้เดือน ก็เงียบ แล้วก็ ตกแบบร้อยมาลัยก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันดู แต่ตัวคันนี้กินแล้วนะครับ คันเล็กๆเนี่ยต่อตึกๆๆแล้วเดี๋ยวลองดูกันอุ้ยนี่ไปเลยครับไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย เอา มาแล้วครับ ปลาขยงครับผมวันนี้โอ้โหบอกเลยนะนี่ เรียบร้อยครับปลาขยงไซส์งามๆครับวันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับได้แล้วครับปลาแม่น้ำ <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว กินไส้เดือนนะครับกินไส้เดือนเบ็ดตัวเล็กๆเดี๋ยว รอดูนะครับว่าจะมี big fish มาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าหมานครับหมานครับไม่แห้วแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาทักทายเรื่อยๆนะครับ เริ่มเข้ามาทักทายเดี๋ยวคันเล็กกินแล้วเดี๋ยวไปหมุนขึ้นมาก่อน โอ้ย โอ้โห โอ้โห สวยงามเลยครับเหยื่อไส้เดือนนะครับเป็นปลาตองนะครับปลาตองบอกเลยวันนี้หมานเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว <laughs> สุดยอด ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ จากที่ลุยกันมาเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยนะครับเหยื่อไส้เดือน เหยื่อกล้วยเหยื่อมาลัยทุกอย่างแล้วครับเต็มที่แล้วก็ได้เป็นปลาขยง2ตัวนะครับแล้วก็ปลาตองนะครับแล้วก็ปล่อยไปแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะครับยังไม่ได้ big fish นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะต้องกลับมาแก้มืออีกครั้งนะครับยังไงก็ต้องฝากนะครับฝากนาๆทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ให้ที่พักพิงนะครับให้แนะนำหมายมาให้มาลองตกนะครับถึงจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่เราก็ นั่งจิบกันทั้งคืนเลยครับ <laughs> คุยกันทั้งคืนเลยนะครับเลยหนักหน่วงไปหน่อยครับเมื่อคืนนี้นะครับยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับว่าลุงโจ๊กจะไปทริปที่หมายไหนต่อแล้วจะออกไปหาหมายไหนต่อหากับข้าวที่ไหนต่อวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับทริปหน้าสวัสดีครับ